ครับนักเรียนป.2 ทุกคนพบกับ aksononlearn เจอหน้าครูแม็กทุกทีต้องเป็นวิชาวิทยาศาสตร์นะครับและเรายังคงอยู่กับหนังสือคู่ใจของพวกเราครับหนังสือวิทยาศาสตร์ป.2 เล่มที่ 1 ของอักษรนะครับเราก็ไปอ่านทบทวนกันมาเรียบร้อยตอนนี้นะครับความรู้ของเราเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับเราเลยต้องมาสรุปกันก่อนโอ้ไม่งั้นเป็นไงเอ่ยถ้าเกิดไม่สรุปเนี่ยเราก็จะลืมตรงนู้นลืมตรงนี้นะครับและเดี๋ยวพอเราไปนะครับทำแบบฝึกหัดต่างๆเนี่ยก็จะทำไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นในคาบเรียนนี้จะเป็นเรื่องของการสรุปนะครับการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์นั่นเองโอเคไหมการสืบเสาะหาความรู้เนี่ยนะครับในคาบเรียนที่ผ่านมาเราต้องพูดถึงอะไรบ้างเอ่ยพูดถึงวิธีการนะครับวิธีการก็มีอยู่5ขั้นตอนนะครับมีกระบวนการซึ่งกระบวนการเราจะทำให้มันนะครับคล่องแคล่วว่องไวถูกต้องต้องฝึกฝนสิ่งที่ฝึกฝนแล้วเก่งขึ้นเก่งขึ้นเราเรียกว่ามันเป็นทักษะนั่นเองครับเป็นทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ครับรวมถึงคุณลักษณะหรือว่านิสัยที่เราคาดหวังว่าจะนะครับต้องเป็นนิสัยของนักวิทยาศาสตร์เช่นใฝ่รู้มีความซื่อสัตย์มีความรับผิดชอบเป็นต้นเยอะไหมเยอะนะมีตั้ง5ขั้นตอนมีตั้ง14ทักษะแล้วก็มีนิสัยอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับดังนั้นครับเรามาทบทวนกันเลยดีกว่าครับ เริ่มต้นจากวิธีการทางวิทยาศาสตร์นะครับมี5ขั้นตอนทุกคนครับเงยหน้าขึ้นมาช่วยกันตอบครับขั้นที่1คือนี่เลยตั้งคำถามครับเริ่มต้นจากการสังเกตก่อนเพราะถ้าทุกวันเราไม่สนใจอะไรเลยเราไม่สนใจอะไรเลยเราก็จะไม่งงไม่งงก็ไม่เกิดคำถามสนใจหน่อยนึงเอ้ยทำไมอย่างงู้นทำไมอย่างนี้ทำไมต้นไม้ต้องสีเขียวหนูเห็นใบไม้ก็สีเขียวใบไม้ต้นนี้คนละสายพันธุ์กันแต่ก็สีเขียวเอ้าทำไมดอกกุหลาบสีแดงมันมีผลอย่างไรถามคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ตอบไม่ได้ไม่เป็นไรครับ <laughs> นะครับเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้มีแค่นะครับกระบวนการหาความรู้เพียงแค่ถามจริงไหมมีตั้งเยอะแยะมากมายครับโอเค1คือตั้งคำถามให้ได้ก่อนครับ2ครับเราก็ต้องคาดคะเนคำตอบก่อนเลยว่าสาเหตุที่ต้นไม้ของพวกเราเนี่ยต้องมีใบสีเขียวหรือไม่ก็พืชบางอย่างก็มีลำต้นสีเขียว แต่บางส่วนของพืชก็ไม่มีสีเขียวแต่ว่าโดยรวมๆแล้วต้องมีสีเขียวอ่ะเป็นไงรวบรวมนะฮะประสบการณ์ของตัวเองมาความรู้เดิมของตัวเองมานะครับแล้วก็คาดคะเนกันว่างั้นสีเขียวเนี่ยมันต้องเป็นสีที่สำคัญกับพืชแน่ๆมันน่าจะช่วยในการดำรงชีวิตของพืชละครับแล้วก็คาดคะเนไปก่อนจริงไหมแต่ว่าคำว่าคาดคะเนหมายความว่าเรารู้คำตอบล่วงหน้าหรือยังเอ่ยยังไม่รู้ไอ้ที่พูดไปเนี่ยก็ไม่รู้ว่าผิดหรือถูกมันอาจจะผิดก็ได้จำได้ไหมครับที่เรามีการทดลองนำของไปไว้ในน้ำ นะครับที่เด็กชายต้นน่ะทำไมเอ่ยบอกว่าจะต้องทำไมลอย3อย่าง เอาเข้าจริงลอยแค่กี่อย่างแค่2อย่างจริงไหม ผิดเป็นไงฮะผิดต้องโดนด่าไหมไม่ต้องนะครับอันนี้คือแบบนิสัยของนักวิทยาศาสตร์เลยนะผิดก็คือผิดไม่เป็นไรนะครับแต่เราต้องพยายามหาคำตอบที่ถูกต้องนะครับเราก็ทำการรวบรวมข้อมูลเลยเช่นอาจจะไปค้นหาว่าวัตถุจะจมน้ำหรือวัตถุจะลอยน้ำขึ้นอยู่กับอะไร บางคนก็ไม่หาข้อมูลครับแบ่งหน้าที่กันครับเธอไปหาข้อมูลแต่เราเองเราทำการทดลองเลยอันนี้จมอันนี้ลอยอันนี้จมอันนี้ลอยและเราก็มาแยกประเภทไงจมอยู่ฝั่งนี้ ลอยอยู่ฝั่งนี้แล้วดูว่าจมเนี่ยมีอะไรที่เหมือนกันแล้วดูว่าลอยเนี่ยมีอะไรที่เหมือนกันและแตกต่างจากวัตถุที่จมเห็นไหมเป็นการรวบรวมข้อมูลมานะครับเมื่อได้ข้อมูลมาแล้วครับหลายๆคนนะครับก็มีข้อมูลอยู่ในมือแต่ก็ไม่รู้ว่าข้อมูลนั้นบอกอะไรเราและก็ไม่รู้ว่าข้อมูลนั้นจะนำไปสู่การสรุปผลการทดลองได้อย่างไรหรือก่อให้เกิดความรู้ใหม่ได้อย่างไรครับอันนี้คือมีข้อมูลไปก็ไม่มีประโยชน์ครับดังนั้นนะครับเราจึงต้องนะครับวิเคราะห์ข้อมูลนะครับและแน่นอนว่าก็ต้องอาศัยทักษะจุด ต้องอาศัยทักษะนั่นเองนะครับเราคงไม่ได้วิเคราะห์ทุกอย่างเก่งมาตั้งแต่เกิดจริงไหมครับแต่ว่าเมื่อเราวิเคราะห์เรื่องบางเรื่องได้แล้วนะครับเราก็จะเก่งขึ้นและเราก็สามารถวิเคราะห์เรื่องอื่นๆที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องก่อนหน้านี้หรือไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับเช่นบางคนอนาคตเป็นนักเล่นหุ้นนักลงทุนเลยครับก็วิเคราะห์กราฟได้รู้เหตุรู้ผลว่าทำไมหุ้นถึงราคาขึ้นราคาลงนี่ก็ไม่ได้เกี่ยวกับวิชาวิทยาศาสตร์แต่นะครับการวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยนะครับมันอาจได้มาจากนะครับการที่พวกเรานะครับผ่านกระบวนการทางวิทยาศาสตร์มาเยอะๆก็ได้จริงไหมนะครับและ5ก็คือสรุปผลนั่นเองครับผมทดลองมาได้อย่างไรสรุปตามนั้นนะครับห้ามมั่วนิ่มนะครับโอเค1ครับตั้งคำถาม2คาดคะเนคำตอบ3รวบรวมข้อมูลครับ4วิเคราะห์ข้อมูลและ5สรุปผลครูแม็กขอกลับมาที่การรวบรวมข้อมูลนิดหนึ่งนะครับเมื่อกี้เราบอกว่ามีคนคนหนึ่งทำไม ค้นหาข้อมูลว่าจะจม หรือจะลอยขึ้นอยู่กับอะไรแต่บางคนก็ทำการทดลองเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการรวบรวมข้อมูลเนี่ยก็สามารถทำได้ไม่ว่าจะเป็นการทดลองนะฮะหรือการสำรวจหรือการค้นคว้าหรือการไปสังเกตก็ได้นะครับมันมีหลายวิธีการนะครับเราก็นะครับไม่ต้องมานั่งจำทั้งหมดนะครับแค่รู้ว่ามันมีหลายวิธีการก็พอแล้วนี่คือวิธีการทางวิทยาศาสตร์5ขั้นตอนผ่านต่อกันเลยครับทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ครับแบ่งออกเป็นพื้นฐานและขั้นสูงใช่ไหมครับเราจะขอพูดทั้ง2อย่างนี้นะครับแบบรวดเร็วกันเลยนะครับเป็นการสรุปนะเริ่มครับต้องมีทักษะการสังเกตสังเกตบ่อยๆจะยิ่งเก่งจริงไหมนะครับต่อมา2ครับทักษะการจำแนกประเภทนะครับจำแนกประเภทบ่อยๆก็จะยิ่งจำแนกเก่งขึ้นเรื่อยๆแต่ตรงนี้ครูแม็กเคยเน้นแล้วนะครับว่ามาถึงแล้วสั่งเลยจำแนกแบ่งออกเป็นหมวดหมู่ประเภทเรางงเลยครับจะแบ่งยังไงต้องมีการกำหนดแถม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 มีการกำหนดเกณฑ์ก่อนครับทุกคนใช้เกณฑ์เดียวกันจะได้นะครับจำแนกประเภทออกมานะครับแบบว่าไม่ใช่ต่างคนต่างใช้คนละเกณฑ์กันไปแบบนี้ไม่ได้นะครับ3ครับทักษะการวัด เลือกเครื่องมือให้ถูกต้องอยากวัดความยาวใช้เครื่องชั่งน้ำหนักได้ไหมไม่ได้นะครับอยากวัดอุณหภูมิใช้ไม้บรรทัดได้ไหมก็ไม่ได้นะครับเราต้องใช้เทอร์โมมิเตอร์มาวัดอุณหภูมิจริงเปล่านะครับต้องเลือกใช้ให้ถูกต้องและนอกจากเลือกใช้ให้ถูกต้องแล้วยังต้องอ่านค่าได้อย่างแม่นยำด้วยนะครับบางคนไม่รู้วิธีการอ่านค่าที่ถูกต้องก็อาจจะทำให้บันทึกผลนะครับได้คลาดเคลื่อนนั่นเองโอเค4ครับทักษะการใช้จำนวนครับแน่นอนว่าการวัดมันจะได้ข้อมูลมาเป็นอะไรเอ่ยจะได้ข้อมูลมาเป็นตัวเลขและตัวเลขนั้นนะครับก็เรียกว่าจำนวนครับเรานำตัวเลขเหล่านี้นะครับมาหาข้อสรุปหรือนำตัวเลขเหล่านี้มาเพื่อสร้างตัวเลขใหม่ๆขึ้นมาแล้วใช้เป็นข้อสรุปก็ได้ดังนั้นก็ต้องมีทักษะในการใช้จำนวนครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนับจำนวนนับจำนวนหรือการคิดคำนวณตัวเลขนั่นเองนะครับโอเคต่อมา5ครับลงความเห็นจากข้อมูลอันนี้เน้นเป็นรอบที่2ของคาบเรียนนี้เลยนะครับว่ามีข้อมูลอยู่ในมือแล้วนะครับเราต้องลงความเห็นให้ได้ นะครับต้องลงความเห็นให้ได้นะครับเป็นการใช้ความคิดเห็นความรู้หรือประสบการณ์เดิมของเรานะครับเพื่อไปอธิบายข้อมูลนั่นเองนะครับลงความเห็นให้ได้นะครับข้อมูลเนี่ยทุกคนเนี่ยมีในมือเหมือนกันแต่อาจจะนะครับมีประสบการณ์เดิมที่แตกต่างกันก็จะแปลความหมายของข้อมูลออกมาแตกต่างกันก็มีความเป็นไปได้นะครับ6ครับทักษะการจัดกระทำนะครับและสื่อความหมายของข้อมูลก็คือ เราต้องนะครับเผยแพร่ความรู้ของเรานะครับโดยใช้แผนภาพแผนภูมิตารางกราฟการเขียนบรรยายสมการหรืออื่นๆนะครับออกมานะครับเพื่อที่จะ present นำเสนอให้ทุกคนได้รับข้อมูลจากเรานั่นเองครับออกมายืนพูดเฉยๆอ้าวสวัสดีครับอันนี้ก็อาจจะเป็นการนำเสนอที่ไม่ได้ดีที่สุดนะครับต้องมีอย่างอื่นประกอบด้วยนั่นเองนะครับต่อมาครับขั้นสูงยังฮะเอามี7กับ8ใช่ไหมโอ้นี่โอ้โหอันนี้ยากอันนี้ยากทักษะการหาความสัมพันธ์ของ space กับเวลาก็คือที่ว่างกับเวลาที่ว่างกับที่ว่างเห็นไหมนะครับเช่นถ้าเป็นเรื่องนี้ก็คือการใส่ของที่มีนะครับรูปทรงต่างๆลงไปให้ถูกช่องหรือในตู้นะครับอ่ะไอ้ท้ายรถคุณพ่อก็ได้เราใส่ของจนเต็มแล้วยังใส่ของได้อีกนะก็ใส่ไม่ได้หรืออาจจะเลือกแค่ของชิ้นเล็กๆใส่เข้าไปแบบนี้เป็นต้นนะครับเป็นเรื่องของ space กับ space นะครับที่ว่างกับวัตถุเนี่ยใส่เข้าไปให้มันเข้ากันได้หรืออาจจะเป็นการกะระยะว่ากระโดดพ้นหรือไม่พ้นนะครับเป็นการกะระยะว่าเราจะข้ามถนนพ้นหรือไม่พ้นหรือสนใจถั่วงอกที่ค่อยๆเติบโตขึ้นมา ถั่วงอกใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นต้องการที่ว่างมากขึ้นโอเคไหมครับเมื่อเวลาเปลี่ยนไปถั่วงอกต้องการที่ว่างเพื่อจะอยู่อาศัยมากขึ้นเพราะขนาดของถั่วงอกทำไมเอ่ยใหญ่ขึ้นนั่นเองต้องเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้ด้วยนะครับและ8ครับทักษะการพยากรณ์ก็คือการนะครับทำไมเอ่ยสังเกตนะครับหรือทดลองไว้ล่วงหน้าคาดเดาได้ว่าเดี๋ยวมันน่าจะเป็นแบบนี้เพราะก่อนหน้านี้มันเคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาแล้วเป็นต้นนะครับ8ข้อนี้ผ่านไปครับนี่คือพื้นฐานต่อมาครับถ้าเป็น6ทักษะแบบขั้นสูงหรืออีกชื่อหนึ่งคือขั้นผสมเริ่มครับทักษะการตั้งสมมุติฐานครับโอ้โห เป็นขั้นสูงแต่เป็นสิ่งที่เด็กประถมควรต้องมีนะ สมมติฐานนะครับต้องมีการนะครับฝึกตั้งเอาไว้โดยนะครับคำตอบที่เราคิดล่วงหน้านี้เนี่ยเรายังไม่ได้รู้นะ นะครับอาจจะยังไม่ได้มีหลักการที่ถูกต้องหรืออาจจะยังไม่ได้มีทฤษฎีที่ถูกต้องมารองรับนะครับก็เป็นการตั้งสมมุติครับนะสมมุตินะฮะติฐานนะครับ2กำหนดนิยามครับเมื่อมีการเผยแพร่ความรู้แล้วเพื่อป้องกันการผิดพลาดนะครับเราควรต้องกำหนดนิยามขึ้นมาเพื่อให้อะไรเอ่ยครูแม่บอกแล้วว่าทั้งโลกต้องเข้าใจตรงกันครับ ต้องเข้าใจตรงกันนะครับ3ครับนี่นะครับควบคุมตัวแปรเพิ่มแสงพืชโตเร็วลดแสงพืชโตช้าลดน้ำพืชโตเร็วไม่ลดน้ำพืชตายสังเกตไหมครับว่าการลดน้ำการเพิ่มแสงเนี่ยเป็นสิ่งที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาและผลที่เกิดขึ้นก็คือการเจริญเติบโตของพืชก็แตกต่างกันสิ่งเหล่านี้เราเรียกว่าตัวแปรนั่นเองครับโดยตัวแปรต้นตัวแปรตามและตัวแปรควบคุมนะครับเอาไว้เราจะอธิบายละเอียดนะครับในความรู้ถัดไปของพวกเราโอเคครับมาแล้วครับ4ทักษะการทดลองทดลองทดลองจนชำนาญนะครับแล้วก็ทำไมเอ่ยบันทึกผลการทดลองด้วยแต่ว่าเมื่อเรานะครับเรียนรู้ไปจนถึงระดับมหาลัยปริญญาโท เราอาจจะออกแบบการทดลองได้เองนะนี่สุดยอดมากๆเลยนะครับและ5ครับการตีความหมายข้อมูลและลงข้อสรุป มีข้อมูลต้องตีความหมายให้ได้นะครับต้องนำข้อมูลทั้งหมดมาเชื่อมโยงกันแล้วก็อธิบายข้อมูลเหล่านั้นออกมานะครับ6ครับการสร้างแบบจำลองนะครับก็นะครับทำให้ผู้อื่นเข้าใจนะครับเช่นรูปภาพสิ่งประดิษฐ์แล้วก็ชิ้นงานเป็นต้นนะครับเยอะมากเลยนะครับนี่คือกระบวนการนะครับทางวิทยาศาสตร์ซึ่งต้องอาศัยการฝึกฝนฝึกฝนจึงเรียกว่าทักษะนั่นเองนะครับก็จะมีอยู่5ทักษะที่เราควรจะต้องมีนะครับในระดับประถมใช่ไหมอาจจะแบบว่าไม่ต้องมีครบก็ได้ตอนนี้จริงๆถ้าเกิดมีครบก็จะดีมากเลยนะครับแต่ว่าเราก็ค่อยๆนะครับไต่ระดับขึ้นไปตอนนี้เป็นนักเรียนป.2 อยู่นะเดี๋ยวป.3 ก็จะเก่งขึ้นนั่นเองนะครับต่อมาครับจิตวิทยาศาสตร์นะครับก็อยากรู้อยากเห็น อยากรู้อยากเห็นนะครับอันนู้นทำไมอันนี้ทำไมทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเธอโอเคนะครับไปต่อครับผมมีความใจกว้างมีเหตุมีผลนะครับยอมรับนะว่าเราอาจจะนะครับเหตุผลนะครับเป็นไงเอ่ยนะครับดีสู้เหตุผลของเพื่อนไม่ได้เห็นไหมต้องยอมรับเรื่องนี้นะครับต่อมาครับมีความรับผิดชอบนะครับมีความรับผิดชอบ แล้วก็มีความเป็นอะไรเอ่ยนะครับต้องเป็นระเบียบนะฮะแล้วก็มีความรอบคอบคิดคำนึงถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเผื่อเอาไว้เลยนะครับเราจะได้มีการป้องกันเอาไว้ก่อนนะครับโอเคเรียบร้อยและสุดท้ายก็คือมีความซื่อสัตย์นั่นเองครับอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับในทุกๆอาชีพนะครับรวมถึงการเป็นนักวิทยาศาสตร์หรือการเรียนวิทยาศาสตร์ที่ดีด้วยนะครับเรียบร้อยเพราะฉะนั้นนะครับทั้งหมดที่เราเล่ากันมายาวๆเลยเป็นการสรุปความรู้นะครับใครที่ตอนนี้บอกว่าเข้าใจแล้วทุกหัวข้อที่ครูแม็กพูดมาผมเข้าใจแล้วแต่ผมยังจำทั้งหมดไม่ได้ไม่เป็นไรครับเรื่องของความจำนั้นมีความสำคัญรองลงมาจากความเข้าใจนะครับถ้าเกิดเราเข้าใจแล้วเนี่ยเราอยากจำได้เราก็แค่กลับไปทบทวนนะครับกับหนังสือเล่มนี้ของเราครับหนังสือสุดโปรดสุดหวงแหนหนังสือวิทยาศาสตร์ป.2 เล่มที่ 1 ของอักษรนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคาบเรียนหน้ากับครูแม็กครับผมสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education